วัสดีค่ะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ วันนี้ครูกุ๊กจะพามารีวิวนะคะ เนื้อทุเรียนพวงมณีที่บอกว่าที่จะสั่งมาขายนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ครูกุ๊กแอบกิ๊กให้เขาส่งมาให้ดูเนื้อก่อนนะคะดูนะคะ ดูเนื้อของเขา นี่ค่ะ พวงมณีนะคะจะคล้ายๆกับก้านยาวแล้วก็ หมอนทองนะคะ ซึ่งครูกุ๊กก็ยังไม่เคยกินพันธุ์พวงมณีเหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ดูเนื้อของเขานะคะ นี่ค่ะ สวยงามไหมพี่กิ๊กสีเหลืองสวยเนาะลูกเนาะ ค่ะ ดูอีกทีดูอีกทีฝั่งนี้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 ค่ะเห็นไหมคะ ค่ะ อ่ะ ลงมาก่อน ลงมาก่อนนะคะโอ้ฝั่งนี้ก็มีด้วย นะคะ ดูซิดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างอะ มาชิมเนื้อของเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไงเอ่ย อันนี้มีไหมเนาะเดี๋ยวค่อยเปิดดูเนาะ มาดูนะคะ เนื้อของเขาเป็นไงบ้าง รสชาติอ่ะพี่กิ๊กก็ชิมด้วยลูก หวานหวานไหมพี่กิ๊ก รสชาติเขาจะหวานกว่า ก้านยาวอีกเนาะคิดว่าไหม เม็ดจะใหญ่ สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเผื่อพวงมณีเดินทางมาถึงนะคะ จะทักหาลูกค้าเลยนะคะ จะโพสให้ดูเลย ดูเนื้อของเขาค่ะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ หวานมันเนาะพี่เนาะ พ่อ มาชิมไปทุเรียนพวงมณีมึงในพ่อ โอเคนะคะ รอพบกับทุเรียนพวงมณีที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ เดี๋ยวครูกุ๊กจะไปจัดสรรหามาให้นะคะ มาให้ลองชิมดูนะคะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ มาชิมดูว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ จะหวานอย่างที่คุณครูกุ๊กพูดไหมนะคะหวานหอมด้วยนะลุงเนาะ ค่ะเชิญนะคะ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะสวัสดีค่ะ